นะครับ วันนี้ลุงสิบแสนพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับอำเภอเมืองนครพนม มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ทางขึ้นท่าด่านครับ เวลา8 โมงเช้า ทุกวันจันทร์ครับ อันนี้ก็ ท่าเรือแห่งนี้ก็อยู่ตรงข้ามเมืองหินบูนของประเทศลาวครับ ตอนนี้กำลังเข้าแถว ทำบัตรยื่นบัตรครับตรวจ สิ่งของสินค้ากันครับ ครับเป็นบรรยากาศของเช้าวันจันทร์วันนี้ครับ
น้ำมนต์
ยามนี้ครับ
จ้าจานละ50 บาทจ้า
ยามนี้มีแต่ไข่ครับ
ย่านซื้อไปเอาอันนี้ไป
ไข่เยอะไข่เยอะ
ไข่หมดนะจ้า
ไข่บด ไข่ไม่ไข่มดไม่ใช่ไข่หมด <laughs> ไข่มดแดงครับไข่มดแดง จานละ100บ่
จาน50 บาทจ้า
โอ้อันนี้จานละ50 บาท เพิ่นมีสองไส้ผสมให้ครับอันนี้
ไข่ผสมจ้า
ไข่ผสม50 บาทครับ ครับมี หันไปทางใดก็มีแต่ไข่ครับ ครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ทาแป้งเลยนะครับ
ไม่ได้ทาแป้งจ้า
ครับ งามๆเลยครับไข่
ขาว
ครับมีทางเพิ่นครับ บักขามเปียก พยายามนี่นะไอ้ไข่มดไหลอีหลีครับ ไปทางเลิกก็เห็นแต่ไข่มดไข่มด ผมไปแล้ว ครึ่งโล โลละ80บ่ ครึ่งโลก็40โอ้ถุงเดียว40
ไข่มดแดงนะไข่มดแดงนะจ๊ะ
โอ้ย ถุงเดียวกินเบิดเดือน เอาใหญ่40 บาท
เอาอื้อมา
ครึ่งอันนี้ก็ครึ่งกิโล40อันนี้ อ๋ออยู่บ้าน60แอนอยันนี้คือ ครับ
ไม้หมดไม่ไม้หมด
ครับ
ไม่ไม้
มิม
ไข่หมดนะจ้า
เขาเอิ้นพักไปสั่งครับ
ผักหวาน
ฮะ
ผักหวาน
ผักหวาน
ไหนมันอยู่ตามภูผาดิ
เขาบ่เคยเห็นเขาเห็นแต่ผักหวานอีกแบบนึงหั่นนะ เออเคยเห็นแต่แบบนี้นี่ โอ้อันนี้ก็ผักหวานบ่จานเท่าไหร่นี่
จานละ20 3 จาน50
ฮะรสชาติคือกันบ่กับตัวนี้
อันนี้มันคือกันอันนี้มันหวาน
มันหวานหอมตัวนี้
เออ
นี่หวานตัวนี้นี่มันมันนี่ค่ะ
อันนี้จะออกมันๆหวานๆคือกัน เออครับบ่เคยเห็นเฮากันผักกันบ่เคยกิน
ไปนึ่ง
แดงเท่าไหร่บ่คุณล่ะ
โอ้ผักหวาน
ดอกปีดินจ้าไอ
หวาย หน่อหวายยอดขุนแคน โอ้ ตรงนี้หางมิมกันหลายครับ แม่ค้าทางนี้คือหวานแท้เนาะ
มีได้บ่ มาแบ่งดู
มีแต่ผู้หวานๆ เท่านี้แล้วว่าขายหางมิม
มาเลย
ไข่มดแดงครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาครับ ไข่มดแดง หางมิมเจ้าขายหางเท่าใดฮะ
อันนี้บ่ 40 บาท
10 บาท
เขาบอกบ่เผ็ดหน่อย
หวานเนาะ
แม่น อันนี้หัวละ 70 ว่าเป็นโลก็ได้
ขายเป็นตามขนาด
หัวใหญ่นี่ 200 อันนี้ 150 130 ก็ได้ หัวน้อยละ 80 ไปทาตัวนี้
ครับ ไข่มดแดง เห็ดบดครับ โอ้ย ยามนี้ไข่มดแดงหลายอีหลีครับ เลี้ยวไปทางใดก็ขาวเลย มี
จานละ 100
จานละ 100 มันยังออกใหม่ยาย มันเพิ่งมี นี่ครับ โอ้ สะออนครับ ไข่มดแดงกำลังงาม กำลังขึ้นครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนเช้ามื้อนี้ครับ โอ้ย สอนเห็ดบดครับ ซอยแล้วครับ มีปลา ปลาสด ปลาเสิร์ชครับ ครับ บรรยากาศมันก็หลายอยู่นะครับ กินส่วนมากจะเป็นไข่มดนี่ครับ ย่างมาได้ก็เห็นครับ ไข่มด ไข่มดกับผักหวานป่า มันผักหวานลาวอันนี้เนาะ ผักหวานลาวสิบ่คือกับผักหวานไทยเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอา
เขาเคยผักหวานไทยก็มีเด้อ
ผักหวานไทย ผักหวานลาวนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ครับ
นี่บ่ ต้นมันเป็นแบบนี้บ่
เนี่ยต้นผักหวานนี่บ่ ครับ สามต้น 50 ครับ มีผักหวาน มี โอ้ บักขี้หวดก็ขาย บักขี้หวดก็มีครับ นี่ก็ต้นผักหวานครับ
ได้
ครับ 80 ป๊าด ทางพี้ก็ไข่มดครับพี่เล็ก หลายแต่แท้น้อย ไข่มดเทา มีไข่มดไข่เทา มันยังไงนะ สานบ่หรือหวายเนาะ สานเนาะ อาจารย์เท่าใดฮะ
จานละ 50 บาทจ้ะ
จานละ 50 บาทครับพี่น้อง
เต็มจานนี่แหละยังบ่ได้
แต่เพิ่นยังบ่ได้ปอกนะครับ
ยังบ่ได้ปอก อันนี้30 บาท
ตลาดได้เขาเห็ดบด เห็ดบดขายถุงได้อันนี้ แล้วก็ถุงละ80 บาท ครึ่งโลบ่
อันนี้9 ขีด
9 ขีด อ๋อคือบอกว่าฮอตโลแต่9 ขีด
ใส่
80เออ ก็หลายเนาะ เออมันเบาเนาะยามนี้ ครับ
โลเท่าไหร่
ไข่หมดครับ
600ไอ้
แบบเป็นตาสะอ่อนเนาะไข่หมด โลละ600
จ้าโล600
ขีดละ60 บาท
จ้า
ครับ
เท่าไหร่50
ครับกำลังแบ่งกันไข่หมดอยู่ครับ
มีไข่นางน้ำน้ำพึ่งมานี่แหละ
จานละ50 60ครับไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ดีก็จานละ60 บาทครับ ปลามาเป็นกระต่ายเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องครับ อันน้อยนี่ก็600คือกันบ่
น้อย200ไอ้
อ๋อไข่น้อยนี่200ครับ ซ้ำจะกินแบบนี้ ไข่หมดครับ
โล200
ไข่หมดครับ ตอนนี้ไข่หมดออกหลายๆครับไข่มดแดง โลละ600 บาทครับ
ไข่มดมาจ้า
สะออนครับ เดี๋ยวไปแกงใส่นี้โอ้ผักคะกันงามๆเลยเนาะ นี่ครับ ผักคะกันงามๆไปแกงหน่อไม้เนาะ มาทางนี้ไข่หมดไหลเลยครับผมนะ
มันจะเยอะ ใช่เข้าใจแล้วล่ะว่า
ไข่มดทาแป้งมาพอดีเลย <laughs> มดมัน ทาแป้งให้แม่มันออกเนาะ เอาแป้งอย่างใส่กันนี่
แป้ง
แป้งอะไรแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่บ่ บ่ได้เอาแป้งปีลิฮิตใส่หรอ ครับไข่
บอกพันเลยวางเบิ่งกันเลยกันไปดู
ครับดอกผักติ้ว นั่นก็ดอกผักติ้ว1 กิโล ครับ มีดอกผักติ้วมีป่าครับมีป่ามีเขียดน้อยครับ ครับเขียดน้อย ไปมักครับ โอ้โหสอนไข่มดไหลเลยครับ ไข่
อันนี้มัน
มันคือน้อย ปลาครับผู้ใดมาครับไข่มดแดงพี่เล็กลิ
ว่า
ครับ
เออมีน้องขายตัวบ้านเนี่ย ฮะ
หนูไหว
ไม่ไหวแล้ว
ครับหนูไหวครับ
ร้อย
โอ้มันดี ไข่ได้มันจ้ะ
โลละ30
ตัวละ30กับมันเทศ
มันขาว
สีขาวเนาะ
ขาวหมดเลย
ขาวคือไม่ค้าเลย
สวย
ครับ ขายปลานะครับมีปลา อ่อนปลาในถั่วลิสง โอ้ยายได้มักถั่วดินเนาะ ครับ ครับทีนี้ก็จะมีทางโอ้ทางเพิ่งครับทางมิ้ม ทางมิ้ม ทางเพิ่งน้อย จักร้อยครับเพิ่งน้อย100ครับ
มาแข่งขายจังได อีหล่ะคำแพง
ครับ
มาแข่งใจอีหล่ะโดย70เอา60ยายน้อย
ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับตอนนี้ก็ พอสายมันเริ่มมากับตอนนี้ก็คนเริ่มไหลแล้วครับ ของอยู่ของกินของกินกันตาม ธรรมชาติมากอย่างนอน มากมากอีหยังครับ
มักโคมักโคไข่จ้า
หมักมอนไข่ อ๋ออันนี้ครับพี่น้องเคยกินอยู่บ่เนาะหมักมอนไข่
เอาไปมัดไว้มือมันชุกแล้วก็กินเลย
เออ
เนี่ยเข้ากินก็ได้
กินบ่ายข้าวก็ได้บ่ อ๋อครับคนใดเคยกินคอมเมนต์หน่อยเด้อครับเด้อ
หอมมัน
หอมหอมมันๆเนาะ มวนข้าวอันนี้ เป็นหมัก อันนี้ก็เอิ้นหมักไข่บ่หมักไข่ข้าวบ่อันนี้ จากน้ำนมครับ ชีเล็กก็มีครับเป็นตามเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ต้มให้เรียบร้อยแล้ว
อ่อมเลย
เมื่อก็อ้อมเลยนี่ครับครับ แล้วก็จะมีปลาสด ปลาสดคนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเสาะเกล็ดเรียบร้อยเนาะ บ่มีฮอตเกล็ดแล้ว
ปลาสำเร็จส่งหมดแล้ว
พร้อมกินล่ะ ไข่มดแดง ไข่มดแดงครับ แห้ว นะครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับ โอ้สมุนไพรก็มีครับ
อันนี้ก็ซาว
ซาว
อันนั้นอัน เม็กซิโก
สมุนไพรครับ
ตระกูลเลือด อันนั้นปลาดุกแดง
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง รากไม้ รากไม้สมุนไพร ช่วงนี้ สินค้าก็จะบ่ค่อยหลาย คือหน้าฝนครับ หน้าแล้งนี่จะมีน้อยแต่ปลาครับ ปลาตัวใหญ่แท้ ครับ สอนบักเพชรเนาะ บักเพชรงามแท้ๆ
โล 30 บาท
ครับ เพชร 30 บาทครับ
มีบ่ล่ะ
ไปเบิ่งอย่างแล้วบัก โอ้ ไข่มด ไข่มดแดงครับ ไข่ ยังเป็นไข่ป่าอยู่เนาะ ปนกัน ไข่ใหญ่ ถ้าไข่ใหญ่แล้วเท่าใดฮะ 100 ไข่น้อยนี่ 50 อ๋อ ไข่มดกำลังตึงครับ ยาม บรรยากาศตลาดครับ ครับ ไข่มดแดงกำลังงามเด้อ
ค่ะ
ถั่วลิสงครับ ครับ ปลานี่ก็มีนะครับ ปลาครับ คือว่าปลาเพิ่นเฮ็ดเหมือนแช่แข็งไว้แหละครับพี่น้อง เป็นปลาที่เพราะว่ามันต้องหาสำรองไว้ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาขายครับ ปลาสดจะหายากนะครับ ไข่มดแดง โอ้โห ครับ ไข่มดแดง โอ้ กำลังผัดเลยนะ อันนี้ห่อ โอ้ย ห่อใส่ผัก ใส่ผักขะม้ามาอย่างดีเลย ผักเป็นสังผักดังขมก่อนนะ โอ้ ผักไข่ไก่ ไข่ไก่ อันไข่มดเจ้าขายในใดนี่ ไข่มดโลละ 600 ครับ ขีดละ 60 ครับ ไข่ตึงหมดเลยครับ อันนี้ก็แม่ค้าขายสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่บ่คะ ค่ะ ไข่ใหญ่นี่โลจักบาท อันแพ็คก็มี แพ็ค 50 บาท
สตรอเบอรี่บักตาลครับ
ย่างไปได้ทั้งหมด เอาสองลังบ่
บ่ ย่านเจ็บตู
บักตาลถุงเท่าใดกัน
3 ถุง
3 ถุง 100
ห้ามประกันแล้วนะ
บักตาลอ่อนนะ
โอเค ออกมา หน้าสอง
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีทั้งหนู หนูก็มีครับ หนูนา อันลูกเบ้าครับ ลูกเบ้า อันนี้ฮังผึ้ง อันนี้นิ่มครับ
ขีดละ 50 บาท
เขียดแห้ง ขีดละ 50 บาท เขียด
โล 220 ส่วนโล